เธอ
น้าหมอ
จ๋า
ฝนหยุดตกแล้ว ไปขี่รถเล่นกันปะ
โอ้ไม่ไปหรอกนะ
ไปเถอะแจ้งไปไหม
ไปหนูไปดิ
ไปไหมเนาะ
เจ๊เฝ้าบ้านให้เนี่ย
ไม่ต้องเฝ้าบ้าน มีคนไม่ต้องเฝ้าบ้านเรามีกุญแจล็อกเดี๋ยวเราไปกับน้องสองคนนั้นเอาไหม
ไปนั่งรถยังไงอะ
ฮะ ขี่จักรยานขี่จักรยาน
เราเป็นน้องพี่โนดอะ
เอ้ยน้องพี่โน้ตเขาออก
เขารู้เรื่องดีหมด
น้องพี่โน้ตก็ขี่จักรยานได้นะไป
เขาขี่ทำไมเล่า
ขี่ไงเราไปขี่
ขี่แล้วเสียวแป๊บแป๊บแป๊บอย่างนี้
เสีย ขี่แล้วเสียวแป๊บแป๊บแป๊บคืออะไร
เออ นี่แหละพูดให้เธอรู้เพราะว่า
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
ไปเร็วๆ
ใครอย่ามาว่าเขาเด็ดขาดเลย
นี่น้องเขากำลังจะไปเตรียมจักรยานให้ไปไหม
โอ้ยนี่เนี่ยโอ้ยหน้าดูใช้ไม่ได้เลย
อ๋อหน้าใช้ไม่ได้
น่าสบายดีจะนั่งกับเธอเลย
ขี่จักรยานไม่ต้องใช้หน้าตาเจ๊ใช้เท้าปั่นปั่น
อ๋อ
โอ้ยนี่แหละสิลุงจิตรู้เรื่องกันหมด
อ๋อ
ไม่เอาเจ๊เรามาเที่ยวไม่ขี้
อ๋อ
โอ้ย
เกียจนะไป
ทุกครั้งไอ้ฉันไม่ขี้เกียจหรอก
ไปลุกลุกไป
ไปไม่ได้จริงๆเฝ้าบ้านให้
ไป มายื่นมือมา ไม่ต้องเฝ้าบ้านอ่ะ
แจงดูแก้วแก้วหลานดิ
โอ้มาไปเจ๊มา
ไม่ไป
ขี่จักรยา
เนี่ยปวดหัวมากเลยอะ
น เจ๊ไม่ได้ปวดหัวเจ๊โกหก
ไม่โกหกหรอกนะพระสงฆ์รับทราบ
มาเร็วๆ เจ๊ฝนก็หยุดแล้ว
อ่ะงั้นไม่เป็นไรงั้นไม่เป็นไรงั้นนั่งคุยกันหนูนั่งคุยกัน
โอ้ดีอย่างนี้ก็ดี
ไม่ต้องคุยคุยอะไรเยอะแยะคุยทั้งวี่ทั้งวัน
เธอก็ไม่ต้องมาคุยในบ้านนะเจ๊จุกพูดกับเราอย่างนี้เลย
เสียเวลา
แจงแจงจะไปไหนอ่ะ
พูดกับตำรวจเยอะเลย
เอ้าน้ำนั้นอันนั้นน้ำพี่จะกินเอออันนั้นทิ้งไปเลย
โอ้โห แทนที่มาออกนอกสถานที่
เธอก็ไม่ค่อยต้องเข้ามาคนนี้ก็เป็นคนดีสง่างาม
จะไปเที่ยวไม่มีอ่ะอยู่แต่
พี่โนดเขาฟังเราอะ
นะ
ถ้ามาเที่ยวแล้วจะอยู่แต่ในบ้านนะที่หลังไม่ต้องมา
โอ้ยเราเคยออกนอกบ้านน้อง
งั้นก็ไปสิไปขี่จักรยาน
อืมอ๋อเบื่อเบื่อแล้วเหรอนับ
ไม่ นี่เนี่ยปวดหัวทนไม่ได้เลย
โอ้ทนไม่ได้เลยโอ้โอ้โอ้ โอเคไม่เป็นไรงั้นนั่งพักก่อนที่บ้านเรา
เนี่ยคนดีจริงๆเลยเนี่ยพระรู้
งั้น งั้นน้าอยากได้อะไรตอนนี้อะน้าอยากทำอะไร
หนูไม่อยากทำอะไรเธออยากนอนเธอ
อยากพิงนอนพิงหลังเฉยๆเหรอ
เออนี่แหละ
อ่าโอเค
เพราะว่าพระรู้ดีอ่ะ
งั้น งั้นน้าจะกินอะไรเดี๋ยวจะไปซื้อขนมมาแล้วเนี่ย
โอ้ยเธอ
เอาขนมอะไรจ๊ะ
ไม่อยากกวนใจเธอเลยนะ
โอ้ไม่ต้องเกรงใจนะ
เพราะชีวิตจริงบ้านเราเป็นยังไงพระรู้ดีหมดเลย
อ๋อ อ๋อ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 
ขายของบนบ้านเต็มเลยพ่อสถานแม่สะอิ่ง
โอ้ยนี่คือแบบนั่งบิ๊กบีนแบบพอดีตัวจังหวะเหมาะเอนหลังสบาย
เธอพูดอย่างนี้เลย ตำรวจก็รู้เรื่องกันหมดเลยในบ้าน
อากาศ ช่ำๆคือเขาเรียกอะไรครับฝนหยุดตกแล้วแต่ว่ามันยังมีความชื้นยังมีความอะไรอยู่มันก็คืออากาศก็ไม่ได้ร้อนมากแต่แดดออกแล้ว ก็เลย แต่แดดไม่แรงอะค่ะไม่ใช่แดดแบบบ่ายสองแบบปกติอะเนาะ
น้องแจ๊ค
ก็คือยังไม่บ่ายสองยังไม่บ่ายสองเนาะ แต่ว่าอยากชวนไปขี่จักรยานเล่นกันเพราะว่า ฝนมันหยุดแล้วไม่มีน้ำค้างหรอกน่าจะไปขี่ได้เพราะมันใกล้ๆแถวนี้เอง ไปขี่จักรยานดูคลองกันไปไหม
ดูทำไม ให้เธอหนักเจ๊อย่างนี้โอ้โห
โอ้ยไม่หนักมีคนละคันขี่คนละคัน
ไม่ได้นะ
คือหนูอะไม่หนูไม่เคยเห็นคลองแบบนี้
เธอสบายดีจะไปกับเธอตลอดชีวิต
ไปไหมล่ะเดินก็ได้ไม่ต้องขี่จักรยาน
อุ้ยปวดหัวมาก
อ๋อปวดหัวโอเคโอเคงั้นไม่เป็นไรงั้นนะพักผ่อนอยู่ในบ้านนะ
เธอดีมากนะพี่โนดคุยกับเราอะ
งั้นเดี๋ยวหนู ขอไปดูหลานก่อนว่าหลานขี่จักรยานถึงไหนแล้ว
ได้ได้ เธอเป็นคนดี
น้าไม่อยากไปสนุกกับหนูจริงเหรอ
อยากไปนะแต่โอ้ยชีวิตเรา
อ๋ออ๋อ อืมอืมอืมไม่เป็นไร
พระสงฆ์รู้เรื่องกันหมดเลย
งั้นน้านั่งรอตรงนี้เดี๋ยวหนูไปเอาขนมมาให้
โอ้เธอดีแล้วใครอย่าบอกว่าเธอเด็ดขาด
อ๋อโอเคโอเค
พระรู้หมดเลยรัตนาเป็นคนดีนะสวดอะไรก็ดีดีเลิศ
อืม ก็คือดูแล้วนะคะ น่าจะไม่อยากไปจริงๆก็ตอนนี้ก็คือเหลือแต่ขนม ไปนะ เดี๋ยวหนูจะขออนุญาตออกไปหาซื้อขนมให้น้ากินก่อนนะเฝ้าบ้านก่อนได้ไหม
เธอเป็นคนดีอย่างนี้เจ๊จะสวดให้เธอ
อ่าน้าจะเอาขนมอะไรบอกหนูหน่อย
โอ้ ไม่บรรยายหรอก
ไม่บรรยายเหรอ
เข้าใจเธอทุกอย่าง
แต่ทีเนี้ยหนูจะขี่จักรยานไปไกลหน่อยนึงนะอาจจะนาน
ได้ไม่เป็นไร
ได้เหรอ
ฉันรอเธอได้
อ๋อแล้วทีนี้มันอาจจะต้องมีค่าขนมเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะพอมีให้หนูขอยืมก่อนไหมเดี๋ยวหนูคืน
โอ้ยชีวิตจริงเรา ไม่ได้อยู่ใกล้พ่อแม่ก็เป็นอย่างนี้นะ
แต่เมื่อกี้หนูเห็นกระเป๋าสตางค์น้าอยู่ไหนเนี่ย
โอ้ยยังไม่รู้เลยนี่อยู่ไหนอะ
เมื่อกี้เนี่ยกระเป๋าสตางค์ที่น้าสะพายอยู่หายไปไหนแล้ววะ มีเงินในนั้นเยอะเลยนะเอาไหม เอาไปเก็บไว้ที่ไหน
ไม่รู้เลยนะเนี่ย
อยู่ไหนเนาะเอาไปวางไว้ที่ไหนแล้ววะ
ไม่ต้องน้อหรอกนะพระสงฆ์คุยกับเราเลย
ไม่จะเอาไหมหนูจะไปหยิบมาให้กระเป๋าสตางค์อะ
นึกไม่ออกเลยเนี่ย
นึกไม่ออกเลยเหรอ
พระพูดกับเราหมดเลย
นะหรือว่าน้าเอาเงินใส่ไว้ในเสื้อหรือเปล่าไม่มีหรอไม่มีหรอ
ไม่มีเลย ชีวิตเราไม่ใช่เป็นจริงอย่างนี้
อ๋อ
พระสงฆ์พูดเลย
อืม ร้อนไหมเนี่ย
เอาเถอะ
ร้อนไหมร้อนไหม
เล่นเดี๋ยวอยู่กับใครไม่เป็นไร
เนี่ยอยู่นี่ก็อยู่กับหนูเนี่ยหนูยังไม่ไปหรอกเพราะยังเงินยังไม่พอก็เลยยังไม่ไปไหน
เออ ไม่เป็นไร
นั่งอยู่นี่ก่อนเนาะอืม
โอ้ย
ไปเที่ยวกันเถอะนะหมอ
ไม่ไป
ไม่ไปเหรอ
โอ้ยถ้าสบายดีอ่ะเจ๊จะไปกับเธอตลอด
อ๋อโอเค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 
จำไว้นะ
จ้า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 
โอ้ยเห็นเธอแล้วน่ายินดีหมด
เดี๋ยวนะงั้นเดี๋ยวหนูขออนุญาตขับรถ
ไม่ต้องขออนุญาตไปสบายสบายเถอะ
อ๋อเราไปสบายสบายเลยเหรอ
ชีวิตเธอเป็นคนอย่างนี้เป็นคนดีนะไม่ใช่
อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋อ
เขามาอะไรอะไรกับเรา
งั้นเดี๋ยวหนูขอไปซื้อขนมมาสองชิ้นแล้วมาแบ่งกัน
เธอทานไปเถอะ
อ๋อเหรอเหรอเหรออิ่มแล้วเหรอ
เพราะบ้านเราเป็นยังไงพระรู้ดีหมดเลย พูดเลยเราฟังหมดเลย
ไม่ยอม ไม่ยอมขยับจากตรงนี้จริงๆนะเอาไงดีนะงั้นเดี๋ยวหนูเอาของเล่นมานั่งเล่นกับน้าตรงนี้ได้ไหม
เธอลำบากไม่ต้องทำไม่เป็นไรหรอกให้เธอสบายดีเถอะ
หรอ อ๋อแล้วน้าจะนั่งอยู่ยังไงเนี่ยน้าไปกับหนูเหอะ
เป็นคน ไปไหน
ไปขี่รถเล่นกัน
โอ้ยถ้าเราสบายดีเจ๊ก็ไม่ปกป้องเธอ
อ๋อเหรอไม่ปกป้องเหรอ
เนี่ยเป็นอย่างนี้พอเจ๊จุกเจ้าหนารู้เรื่องหมดเลย
อ๋อเหรอเหรอเหรอ อืม
เขาพู พูดให้ตำรวจฟังเยอะเลยตำรวจรับฟังหมดเลย
โอเคโอเคงั้นนะนั่งนั่งตรงนี้นั่งชมวิวไปก่อนเนาะโอเคโอเค
จ้าจ้าเธอเป็นคนดีไหมเนี่ยหน้าตาดีอย่างเลิศเลย
จ้าเดี๋ยวหนู เดี๋ยวหนูตามน้องอีกคนนึงมาอยู่เป็นเพื่อนน้านะ
ไม่เป็นไร
โอเคโอเค
ใครอย่าว่าเขาเด็ดขาดก็เป็นคนดีพร้อมกับเรา
อืม
เจ๊สบายดีเจ๊ก็ไปวัดไม่เคยปฏิเสธเลย
อ๋อ อ๋อเป็นอย่างนี้
จนคนเขาพูดกันเลยโอ้โหรัตนาเธอเป็นคนดีนะ
อืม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 
ใครมาว่าเธอมโนดเขาเรื่อง
อืม นะถ้านะง่วงนะเอนหลังนอนไปเลยนะ
ตำรวจ ไม่หลับหรอก
ไม่หลับเหรอ
เธอหน้าตาเธออย่างนี้โอ้โห ดีเลิศนะ
นะหลับไม่ได้หรอก
อืม
เพราะน้าเพิ่งตื่น เหนื่อยไหมเนี่ยเหนื่อยไหม
พารับฟังเราหมดเลย
นะหมอ นอนเหนื่อยไหม
ไม่เป็นไร
อ๋อ <laughs> ไม่เป็นไรนะ
พารับฟังเราหมดเลย
โอเคโอเค เดี๋ยวหนูไปดูก่อนว่าเราจะมีอะไรให้น้าหมอเล่นได้บ้างเพราะว่า
เขาพูดคำนี้จะยินดีทุกอย่าง
ไม่ยอมออกจากตรงนี้เลยนะคะก็ต้องปล่อยตามใจแกไม่อยากบังคับ โอเคงั้นเดี๋ยวค่อยเจอกันนะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเดินเดินมาใหม่แป๊บเดียว
ระวังระวังเหนื่อยอย่างนี้
อ๋อโอเคไม่เหนื่อยหรอกจ้ะได้อยู่ได้อยู่
เห็นก็ยินดีเธอมาก
โอเคโอเค โอเคจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่นะแป๊บเดียวเดี๋ยวมา
เพราะพี่ชายพี่สาวเป็นใครยังไงโอ้ยพระสงฆ์ก็รู้เรื่องหมด
อ่าโอเคโอเคขอตัวสักครู่นะจ๊ะ
เอาเลยตามสบาย
อ่า จ้าจ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ